ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับเราก็กลับมาเล่นเกม อาร์ วี กันต่อเนาะก็ part นี้พอดีผมได้เจ้าตัว dextra มาอยู่ๆก็ได้มาแม่งแจกนะครับผมก็เลยแบบเออไหนๆก็ได้มาละขอมาลองตาแรกลง rank หน่อยละกัน ผมก็ยังไม่เคยเล่นตัวนี้เหมือนกันเนาะ อันนี้ first first play เหมือนเหมือนเดิมอีกแล้ว ไอตัวคิวเลนนี่ก็ second play เนาะรอบนี้ มา first play เลย ไม่รู้แม้แต่ skill มาเลยเนาะรู้แค่ว่ามันเป็นไม่ใช่อมตะแต่ว่ามันน่าจะรับเปลี่ยน damage ที่ได้รับมาเป็นเลือดปะถ้าจำไม่ผิดอะ แล้วก็มีท่าที่แบบมีโซ่มีแบบเลือดไฟฟ้าตกลงมาใส่หัว
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
โอเค ลองดูกัน เดี๋ยวเราตัวนี้ไปตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะ ใส่เป็นรองเท้า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขออ่านไปตรงเนาะชาร์เดอร์ฟ้าก่อนพุ่งออกไป ระหว่างนั้นจะพบกับสถานะบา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  ผมว่าประสบการณ์ตรงเลยแล้ว
Who needs friends to have fun?
กันทั้งนั้นอะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าทำอะไรได้ประสบการณ์ตรงเลยแล้วกันไม่ได้อ่านมาด้วย เพิ่งได้เมื่อกี้เลยผมก็จัดเลย โอ้โดนฟัน ไหนดูซิ อ๋ออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ ขอลองหน่อยขอลองหน่อยเอ้ยฝั่งตรงข้ามมีตัวคิวป่ะเนี่ย flicker เลยตัวนี้คือ เอา flicker ว่ะ ไม่เป็นไรดีแล้วไม่งั้นเมื่อกี้ตายไปแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้สร้าง damage ใส่ศัตรูรอบๆโอ้เพื่อนเรา
First blood!
เปิดไปเรียบร้อย
Just say the word and I'll be there.
แต่ผมเก็บ creep ไปก่อนกันนะเพราะตอนนี้ผมไม่รู้ตัวนี้ทำอะไรได้ เพราะงั้นต้องค่อยๆเล่นค่อยๆศึกษา skill ไป ฟันไปเรื่อยๆ โชโช โหรัดไม่ได้ตัว
Travel for
ไอ้ skill เลือดไฟฟ้านี่คือมันแค่ครั้งเดียวเองเหรอ อืม เพื่อนเราน่าจะได้อีกทีนึงเนาะ สวยเพื่อนเก็บภาษาแล้วที่ผมโคตรโหด โอเค
Where I go, carnage follows!
ตัดไปก่อนนะตัดป่าไปก่อน มีเวลาอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ เสียทีแรกค่าความเสียหายลดลงขณะอยู่ในประตู
Demon blood!
อ๋อมันมีอันนี้แล้วเหรอเพิ่งเห็น ต้องระวังหาฉีกนิดนึงเนาะ เหมือนเขาจะเล่นเป็นด้วย เพราะงั้นก็ต้องขออนุญาตกดโล่ใส่หน่อย เพราะตาแรก ผมว่ามันน่าจะวิธีการเล่นใกล้เคียงกับทาร่านิดนึงเนาะกับรับ damage มาแล้วก็เปลี่ยนเป็น อันเนี้ย นี่ไงล่ะโดนนัวไปดิมาดิมาดิมีเพื่อนนะมีเพื่อนนะ โอเคพอจะ get ละใกล้เคียงทาร่าแต่ว่าไปตัดเป็นแค่ดูดเลือดแทนนะไม่ใช่ว่าคิวตัวเอง แค่ใกล้เคียงเฉยๆแต่ไม่ใช่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Who needs friends to have fun?
อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้คือ warp แล้ว warp ทำอะไรได้อ่ะ เฮ้ยมี warp ด้วยเหรอ ไม่รู้เนี่ย เจ๋งว่ะ เอา warp ไปตรงไหนก็ได้เลยเหรอ เฮ้ยแจ๋ว
Just say the word and I'll be there.
แจ๋วเกินแจ๋วเกิน
Oil demon blood!
โอ้ยอย่างนี้ก็ไป gank เพื่อนง่ายขึ้นเนาะ
I go carnage follows!
เราเรา warp ไป warp กลับได้ไหมอะ ก็น่าจะได้เหมือนกันนะถ้าบอกว่า warp ได้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ผมว่าเป็นการยิงทำให้เกมมันน่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะ นายทาชิเอออะไรวะขอหนึ่งวิขอหนึ่งวิขอหนึ่งวิไม่นะ ulti ไม่ทัน
You have been defeated.
จริงทาชีนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้ skill มันเหมือนกันเนาะเพราะว่าผม ไม่ค่อยได้เล่นไม่เคยเล่นอ่ะมันเลยแบบไม่ได้สนใจ skill มันเท่าไหร่ ไม่ค่อยเจอด้วยเพราะผมไม่ค่อยได้เล่น off เท่าไหร่ เอาใหม่เอา ใหม่
Min Chung Hoden E Wing.
เอ่อ อ๋อมันต้องชาร์จกดค้างแล้ววิ่งเหรอ โหผมเพิ่งรู้
Dragon. Only a demon can inherit demonic power.
มันแต่แบบตื่นเต้นกับ warp อยู่เมื่อกี้
An ally has been defeated.
ไหนชาร์จดิ อ๋อวิ่งผ่านแล้วก็ตัด โอ้โหเครื่องแรงซะด้วย
An ally has been defeated.
ผมต้องลงไปช่วยล่างว่ะ สี่สิบแปดวิ เลยเหรอ
An enemy has been defeated.
อ๋อแสดง ว่าก็มีเวลาจำกัด
We've traveled for so long.
อยู่
When will it end?
นานเหมือนกันนะสี่สิบแปดวิเนี่ย ต้องเลือกจังหวะให้ดีอะเนาะ อืมจะจะได้ไหว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พยายามใส่ แล้วก็อ๋อต้องพยายามวิ่งใส่
Just say the word and I'll
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
นะป้องกัน ศัตรูหายไปแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อีกสองวิเนาะ
Ultimate!
คนคนคน ปับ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 โคตรแรง แรงแรงมากเลยเนี่ย แรงกว่าที่คิดอะ โอเค คือน่ากลัว ขอโทษขอโทษขอโทษขอทันหน่อย นี่แน่ นี่ไงล่ะอย่าห้าวกับพี่
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวคนละทีนี่ เข้ามาดิ ผมก็ต่อคือเยอะเลยนะ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับ
So long. When will it end? Your team has destroyed a tower.
จัดการทาชิไปแล้วเนาะ ผมอยากลองเปิดวาร์ปดูว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ลงเครื่องอะเนาะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคเดี๋ยว
Just say the word and I'll be.
คือ ฝั่งตรงข้ามชนะฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวนี้ให้ตีแล้วเหรอ เปลี่ยนเป็นวาร์ปแทน มันน่าจะอยู่ที่เลนล่างปะใช่อยู่ที่เลนล่างนี่ไง อุ้ยขอโทษครับพี่สปาไหมล่ะพี่ ไว้ไว้สวยแล้วสวยแล้ว ลงมาลงมา ไม่หมด มาดิเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ มาดิต้องกลัวไหมต้องกลัวไหม กลัวแบบนี้ก็ เรียบร้อยครับจบไป
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เมื่อกี้ลงไม่ได้นะจริงๆอะ <laughs> แต่ว่าไม่ตายอยู่โชคดี โอเค
We've traveled for so long. When will it end?
โอ้เพื่อนเรา นัวจัดเลยอยู่ล่าง อันนี้เพื่อนน่าจะได้ เอ็ม วี พี เนาะ สลิมคิวมันเยอะ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยว
An ally has been defeated.
อ้าวเพื่อนแตก
Legendary!
สลิมโหดอยู่เนาะ
Your life is my life.
กลับไปกันบ้านก่อน
ไม่ตายเลยสลิม เดี๋ยวผมกลับไปเคลียร์กลางก่อนแล้วกัน ชาพลัง ไม่มีหูฟังอยู่ตรงนี้แหละ เก็บก่อนแล้วกัน โอ้ทาชิมันจะเอาป้อมไม่ได้เลย นะ
Just say the word and I'll be there.
แต่ว่าผมกำลังคิดว่า
Onslaught!
ไม่ต้องช่วยหรอกเพื่อนมันได้นะ มันเป็นผู้เล่นที่ดีกันมาก เดี๋ยว
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวผมไปเคลียร์แล้วเดี๋ยวผม warp มา ไม่รู้เหมือนกันว่า warp มันไปทางไหนได้บ้างแต่ ว่าขอลองหน่อยแล้วกัน
From now on, your life is my life.
warp เลย เคลียร์คลิปก่อนได้ปะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทาชิมาอีกแล้วนะ ก็มาดิครับไปกลัวไหมอะ เข้ามาดิ เครื่องแรงนะน้องเครื่องพี่แรงนะน้อง แรงมากด้วย มีคนยุ่งมามีคนมายุ่งด้วยเนาะนี่แน่ไม่ตายหรอโดน ไปดิ
Enemy has been defeated.
สวยครับ
Dominating.
โอเค ผมจะลงล่าง มาไปไหนอะ
Legendary.
อ้าว มามาป้อมใกล้สุดอะ
Who needs friends to have fun?
ไม่น่าใช่นะผมน่าจะไม่ได้เล่นจุดหมายเลย โอเค ด้านล่างเขานัวกันจัง เลนบนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ปึ๊บ
Your team has destroyed a tower.
โอเคตีป้อมก่อนแล้ว ตอนนี้ผมไม่ได้ยังไงผมก็ไม่น่าได้ เอ็ม วี พี ว่ะไม่มีส่วนร่วมในการขึ้นในทีมเลย เข้ามาดิวะมาดิ มาดิ
Demons, protect all that is dear to me.
มาดิ มาดิ
An ally has been defeated.
มาดิ
Ultimate.
เข้ามาดิครับ
Dragon and Slayer
กดวาร์ปเลยว่ะ
evolved.
ผมจะกดโลเลย
An enemy has been defeated. Double
เพื่อนพี่แรงน้องน้องไหวเหรอ น้องไหวเหรอฮะเพื่อนพี่แรงมากนะ
Shut down.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Legendary. Onslaught.
ตีป้อม
Eight.
โกงปะ
Your team has destroyed a tower.
เออแสดงว่าเป็น support เนาะที่ทำให้มันโกงมาแล้วเนี่ยไอ้พวกเลนล่างผมก็ไม่ได้ดูเลย งั้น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 
Your team has destroyed a tower. What's a home? I never had one.
เพื่อนพี่แรงนะน้องไหวเหรอ โอเคตีตีตี ตามไปก่อนนะ คือเรามีถ้ามีคนตีเราก็สบายอะแบบนี้ทุกคนทีนี้ผมก็สบายว่ะ หวานเจี๊ยบอะน้องเอ้ยเมื่อกี้ตีคืออะไรอะ อันนี้คืออะไรวะอันนี้คืออะไรอะไม่รู้เหมือนกันขอนัวเลยแล้วกันขออนุญาตเลยแล้วกัน ขออนุญาตจริงครับ โอ้ได้แค่นี้ว่ะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอันติเมื่อกี้มันคืออะไรแต่มันกดได้สองครั้งว่ะ
Shut down! Your team has destroyed a tower.
โอ้ อุตส่าห์เกือบได้รีเจนละ ไม่เป็นไรตาแรกได้ขนาดนี้ผมว่าก็แจ๋วละ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เมื่อกี้มันเหมือนแบบมันนานขึ้นมั้งพอมันตีผมจะเลือดเต็มอ่ะ ใช่เมื่อกี้มันพอมันนัวผมจะเลือดเต็มผมก็เลยแบบ อันนี้เนาะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
แบบ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยต้อง ไปศึกษาก่อนอะ
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลางดีมาก
โอ้เพื่อนเราแตกเกียร์ละ ช้าได้ครับอย่างนี้
An ally has been defeated. Shut down.
นี่รู้สึกโล่แรกแม่งเท่ว่ะ
Legendary!
แต่กาลีเนาะโล่สมัยก่อนถ้าเป็นโล่แรกน่าจะเป็นสีบอลเนาะ มาดิครับ มีคนใส่แบบไม่กลัว มาดิอย่าห้าวนะน้องเขาเรียกรัชช็อต
Legendary!
เรียบร้อยครับตกใจ
Double kill!
โหดเกิน
โหดเกิน แน่นอนน้อง มาดิมาดิครับก็มาดิครับ ไม่กลัวบอกเลยว่าไม่กลัวครับตัวนี้ เรียบร้อยครับตกใจไปหนึ่ง
Ultimate!
เดี๋ยวพี่จบได้ไหมเพื่อนเราอยากได้คิวอีกอะ สงสารฝั่งตรงข้ามหน่อยเถอะ อ้าวแตกอะไรเงี้ย เพื่อนเดี๋ยวพี่จบเดี๋ยวพี่จบเดี๋ยวพี่จบเพื่อน โอเคจบแค่ละ แต่ไงก็ไม่น่าได้เอ็นเนาะเพื่อนเราเขาอยู่เลนล่างเขานัวกันบ่อยอะ เราไม่ได้ไปนัวด้วย ผมยังงงๆกับวาร์ปอยู่เลยแบบเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีอันนี้เข้ามาใหม่ในแบบ โอเคแต่อย่างน้อยก็ขึ้น Diamond สามอะเนาะจากที่ ไม่ได้เล่นมานานก็ แรงมันรีทีก็ไปยาวเลยอะ โอ้ได้แบบสามก็ถือว่าโอเคนะตอนแรกเพิ่งเคยจับตัวนี้ครั้งแรกเลยด้วยไง ไปเลยครับอย่างนี้ ในทีมเนาะ ไลค์ทุกคน ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบาย